ล่าสุดค่ะสินค้า LLOUD merch ของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาแล้วล่ะค่ะ แล้วก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยค่าย LLOUD มาลงสินค้าให้ได้ชมกันแล้วจ้า ซึ่งเป็น Holiday Collection ของ LLOUD วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วจ้า ก็จะมีเว็บไซต์นะคะที่น้องลิซ่าแปะมา ซึ่งรูปภาพที่มาลงใน IG ค่ะ ก็จะมีเสื้อยืดค่าย LLOUD ที่จะเป็นเสื้อยืดทรงแบบว่า oversize นะคะ แล้วก็มีการปัก LLOUD โอ้ อันนี้สวยมากหน้าตามสุดๆน้องลิซ่าน่ารักมาก ใส่ให้ได้ชมไปเลย นี่ค่ะเป็นเสื้อยืดสีดำแล้วก็คอก็จะทำขาดขาดแบบว่า street มากเวอร์นะ แล้วก็มีเสื้อ hood ค่ะ เป็นการปัก LLOUD สีเขียวนั่นเองนะคะสำหรับตัวฟอนต์แล้วก็จะมีกางเกงก็น่าจะต้องซื้อแยกกันนะคะ แต่ว่าถ้าได้เป็นเซ็ตก็จะครบครบไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็แจ็คเก็ตค่ะที่น้องลิซ่าเนี่ยมีการใส่ตอนขากลับมาที่เกาหลีใต้นั่นเองนะคะ ที่พวกเราทักว่าป้าสินค้า merch ลิซ่าต้องมาแล้วเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ล่าสุดมาแล้วจริง ๆ ด้านหน้าด้านหลังคือสวยมาก แขนก็จะเป็นแขนขาว แถบขาวดำสลับกัน แล้วก็มีเล่นกระเป๋า แถบขาวแล้วก็ตัวเสื้อจะเป็นสีดำค่ะ จากนั้นนี่ค่ะก็จะมีแก้วน้ำพกพานะคะ ถุงเท้าเป็นชุดถุงเท้าหลายลายเนาะ LLOUD เหมือนกัน แล้วก็มีชุดป้าย ติดเสื้อ LLOUD เป็นเหมือนกับเข็มกลัดติดเสื้อนั่นเองนะคะ ซึ่งราคาหน้าเว็บไซต์อันนี้เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ แจ็คเก็ตรุ่นพิเศษนี่500 ดอลลาร์สหรัฐ แจ็คเก็ตรุ่นมาตรฐานนะคะ 200 ดอลลาร์สหรัฐ เสื้อ hood LLOUD 85 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ กางเกงวอร์ม 75 ดอลลาร์สหรัฐ เสื้อที่น้องลิซ่าใส่ให้ได้ดูก็คือ 50 ดอลลาร์สหรัฐ แก้วน้ำพกพา 60 ดอลลาร์สหรัฐ ถุงเท้านะคะ ชุดละ 20 ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เข็มกลัดที่จะเป็นป้ายติดเสื้อก็คือ 45 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็น้องลิซ่าก็ยังถ่ายรูปนะคะ ที่น้องลิซ่าเนี่ยค่ะใส่เป็นชุดมาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ ว้าว ล่าสุดนะคะ มีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถจัดกันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่างไรแอดก็ฝากทุกคนเนี่ยไป engage ที่ IG ของเราแล้วก็โซเชียลมีเดียของเราด้วยนะ น้องลิซ่าค่ะ ก็ปักตะกร้ามาลัยใน TikTok ด้วยสิคะเร็วเทลลูกสาว เอาหลามแม่ค้ามาแล้วนะคะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส holiday จ้า ก็สามารถซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าซื้อใช้เองได้เลยนะคะ น้องลิซ่าทำมาปังอยู่แล้ว จัดไปค่ะทุกคนลิงก์ใครอยากจะซื้อนะคะแอดจะปักไว้ให้ด้านล่าง
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my